สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามุงทุเรียนนั้นราคาโลละเท่าไหร่คนเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมเราไปดูกัน
เท่าไหร่นะ190ใช่ไหม ใช่190นะ สแกนแล้วเหรอ โอเคขอบคุณครับ
มีอีกไหมคะ
ชอบเนื้อไหน
โลอะไรอะคะ
100 เดียว
เนื้ออย่างเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ
อย่าดูข้างนี้นะ
<laughs> นึกว่าโลละบาท
จัดเหมาเลยดูแล้ว
โลละบาทผมให้มาหยิบเองเลยผมกลับบ้าน
คุณผู้ชม ทุเรียนโลละ100 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้กิโลละ100นะคะ เห็นไหมคะ แล้วมันมีอีกป้ายอีกฝั่งหนึ่งมันจะเขียนว่าโลละ1นะคะก็แซวพ่อค้าว่าคิดว่าโลละ1 บาทนะคะพ่อค้าก็เลยบอกว่าผมไม่ขายเองเลยนะคะ ถ้าโลละบาทผมกลับไปนอนแล้ว <laughs> ตลกดีนะคะคุณผู้ชมพ่อค้าอารมณ์ดีน่ารักเนาะกิโลละ100 บาทนะคะ พิกัดอยู่ตลาดดีๆโรจนะอยุธยานะคะพ่อค้าจะไม่ได้แกะให้นะคะ จะให้กรีดให้เราไปแกะเองที่บ้านนะคะ แล้วก็จะเลือกให้ด้วยนะคะ อยากได้เนื้อแบบไหนก็บอกพ่อค้าไปเลย วันนี้คนรุมเยอะมากเลยนะคะ ช่วงเย็นเนาะประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ ไอรีมาเดินเล่นก็เลย เอ๊ะ เขามุงกันโลละเท่าไหร่นะ เห็นแล้วนะคะ ว่าเป็นร้านผลไม้ร้านทุเรียนเนาะ หมอนทองนะคะนี่นะคะ ลูกอาจจะไม่สวย แล้วก็มันจะมีลูกเล็กๆ แล้วก็ลูกใหญ่ไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ที่ขายโลร้อยก็ประมาณนี้เลยนะคะ100 บาทถือว่าไม่แพงนะคะ ราคาดีงามเลยเนาะ เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเจาะเนื้อแล้วไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปเลยนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้ารุมซื้อกันเยอะเลยเนาะ ลูกประมาณโล2โลเนี่ยนะคะ เยอะๆหน่อยนะคะ ลูกอาจจะไม่สวยนะเห็นไหมคะ แต่ว่าก็พูใหญ่อยู่นะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่าลี่จะได้สักลูกไหมนะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าปีนี้ทุเรียนคือฮอตมากเลยนะคะ ราคาไม่แพง คือลี่กินฉ่ำมากเลยนะคะ ปีนี้กินแบบอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งเลยนะคะ จะว่าได้เนาะ ตั้งแต่ฤดูกาลทุเรียนมานี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักเลยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงน้ำหนักเนาะ <laughs> ให้ผ่านช่วงฤดูกาลทุเรียนไปก่อนค่ะ ชอบลูกไหนก็บอกพ่อค้าได้เลยนะคะ ลูกค้ารุมกันเยอะมากเลยเห็นไหมคะไอรีก็เข้าไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ตั้งอยู่หน้าตลาดดีๆโรจนะอยุธยาเลยนะคะ ใครเดินเข้าตลาดมาจะเห็นเลยนะคะ ร้านนี้เนาะร้านใหญ่นะคะ ผลไม้อย่างอื่นก็มีเนาะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยตามชอบนะคะ แต่วันนี้มา กิโลละ100นะคะ ตลาดมีทุกเย็นนะคะ ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ตลาดนัดดีๆอยุธยาค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ